สุดท้ายก็ถึงเวลาที่หลายคนรอคอย การกลับมาของแบรนด์ยักษ์ใหญ่จากสวีเดนอย่างซาบที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นชื่อเสียงระดับโลกในวงการยานยนต์และการบิน วันนี้พวกเขากลับมาพร้อมการเปิดตัวเทคโนโลยีใหม่ที่ทำให้โลกต้องจับตามอง ความล้ำสมัยของซาบไม่ได้อยู่เพียงแค่ภาพลักษณ์หรูหราของรถยนต์ แต่คือการรวมเอานวัตกรรมความคิดสร้างสรรค์และมาตรฐานความปลอดภัยที่ไม่มีใครเหมือนเข้ามาไว้ในทุกดีไซน์ทำให้แบรนด์นี้ไม่ใช่เพียงการผลิตรถเพื่อการเดินทาง แต่คือการสร้างวิสัยทัศน์แห่งอนาคต ซาบมีรากฐานมาจากบริษัทด้านอากาศยานและอาวุธยุทโธปกรณ์ การที่พวกเขาก้าวเข้าสู่วงการยานยนต์จึงเต็มไปด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัว รถทุกคันของซาบมักถูกออกแบบโดยใช้แนวคิดการบิน ไม่ว่าจะเป็นการใช้คอกพิทที่หันมาหาคนขับ การควบคุมที่เน้นความปลอดภัยและความแข็งแรงของตัวถังที่เปรียบได้กับเกราะเหล็กของนักบิน เมื่อพูดถึงความปลอดภัยซาบถือเป็นผู้บุกเบิกที่ไม่เคยประนีประนอม พวกเขาเป็นหนึ่งในผู้ผลิตรถยนต์รายแรกที่ให้ความสำคัญกับระบบป้องกันการชนด้านหน้า ระบบถุงลมนิรภัยรวมถึงการออกแบบโครงสร้างให้สามารถดูดซับแรงกระแทกได้ดีกว่าคู่แข่ง ในแง่ของเทคโนโลยีล้ำสมัยซาบไม่เคยหยุดพัฒนารถรุ่นใหม่ๆที่เพิ่งเผยโฉมมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะที่สามารถประมวลผลเส้นทางอย่างแม่นยำ เชื่อมต่อกับฐานข้อมูลจราจรแบบเรียลไทม์ และยังรองรับการทำงานร่วมกับ เอ ไอ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่ให้ปลอดภัยยิ่งขึ้น เทคโนโลยี Autonomous Driving หรือการขับเคลื่อนอัตโนมัติที่ซาบกำลังพัฒนานั้นไม่ได้เป็นเพียงการให้รถวิ่งได้เอง แต่ยังสามารถวิเคราะห์พฤติกรรมผู้ขับเพื่อตอบสนองการใช้งานที่แตกต่างกันไปของแต่ละบุคคล ดีไซน์ของซาบยังคงเอกลักษณ์ความเป็นสวีเดนอย่างชัดเจน ความเรียบง่ายแต่ทรงพลังผสมผสานความหรูหราและความสปอร์ตอย่างลงตัว เส้นสายที่ถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันไม่ได้เน้นความสวยงามเพียงอย่างเดียว แต่ทุกส่วนล้วนมีเหตุผลด้านอากาศพลศาสตร์เพื่อลดแรงต้านลมและเพิ่มประสิทธิภาพการขับเคลื่อน ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าเลดที่ปรับตามทิศทางถนนล้ออัลลอยน้ำหนักเบาที่เพิ่มการยึดเกาะ หรือกระจกรถที่ป้องกันเสียงรบกวนภายนอก ทำให้ผู้ขับรู้สึกเหมือนกำลังนั่งอยู่ในห้องนักบินเครื่องบินเจ็ต อีกหนึ่งความโดดเด่นคือการนำพลังงานสะอาดมาใช้ซาบหันมาโฟกัสด้านพลังงานไฟฟ้าและไฮบริดเต็มรูปแบบ รถรุ่นใหม่ไม่เพียงแต่ช่วยลดมลพิษ แต่ยังมอบสมรรถนะที่น่าทึ่งแบตเตอรี่ที่พัฒนาขึ้นใหม่สามารถวิ่งได้ไกลขึ้น ใช้เวลาในการชาร์จสั้นลงและยังรองรับระบบชาร์จแบบไร้สายที่กำลังจะกลายเป็นมาตรฐานในอนาคต ความก้าวหน้าทางด้านพลังงานนี้แสดงให้เห็นว่าซาบไม่ได้มองแค่วันนี้แต่กำลังออกแบบเพื่ออนาคตอีกหลายสิบปีข้างหน้า ผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมยานยนต์หลายรายต่างยกย่องว่าซาบคือหนึ่งในแบรนด์ที่กล้าฉีกกฎการออกแบบดั้งเดิมและสร้างสิ่งใหม่ๆที่แตกต่างเสมอแม้จะเผชิญความท้าทายในตลาดที่มีการแข่งขันสูง แต่ซาบยังคงรักษาจุดยืนในการเป็นผู้ผลิตรถที่ใส่ใจทั้งเทคโนโลยีและจิตวิญญาณของความเป็นมนุษย์ ทุกนวัตกรรมไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อความหรูหราเท่านั้น แต่เพื่อความปลอดภัยและการใช้ชีวิตที่ดียิ่งขึ้น การกลับมาของซาบครั้งนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงการเปิดตัวรถใหม่ แต่เป็นการประกาศถึงวิสัยทัศน์ระดับโลก ว่าพวกเขายังคงยืนหยัดและพร้อมจะท้าทายขีดจำกัดของเทคโนโลยี หากพูดถึงอนาคตของอุตสาหกรรมยานยนต์ซาบยังคงเป็นหนึ่งในชื่อที่โลกต้องเฝ้าจับตามอง เพราะสิ่งที่พวกเขาทำไม่ได้หยุดอยู่แค่การผลิตรถแต่คือการสร้างแรงบันดาลใจในการขับเคลื่อนมนุษยชาติไปสู่วันพรุ่งนี้